ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกที่เหลือแบ่งไปขายสร้างรายได้สู่ครอบครัวเป็นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานไว้ที่นายยศพลจอกแก้วหรือเหียโอะเกษตรกรบ้านทำนบตำบลเทนเมียอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ได้ยึดถือและลงมือทำมาโดยตลอดโดยใช้พื้นที่หลังบ้านในการปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผักและพืชที่กินได้นานาชนิดที่สำคัญทุกอย่างเป็นพืชผักอินทรีย์ภายใต้คติพจน์ของตัวเองที่ว่าปลูกหลังบ้านเก็บมาขายหน้าบ้านจนประสบความสำเร็จสร้างรายได้สู่ครอบครัวได้ทุกวัน
มัดแค่นี้ก็คือสิบบาทเลยนะครับเก็บสดๆเก็บหลังบ้านขายหน้าบ้านนะครับเพราะว่าเสน่ห์ของเราก็คือ อพอเราทำได้เนี่ยเราเก็บ เก็บปุ๊บไปวางปั๊บเราขายได้เลยเพราะว่าลูกค้าเขาจะ มาดูแล้วเห็นเราเก็บสดๆเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่น ผักอีออม ที่ร้านหน้าร้านไม่มีเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมมาเก็บสามนาทีก็วิ่งไปให้เขาอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่มีความสุขนะครับอันนี้มันเป็นพรางนะฮะเป็นแดดดำไรดำไรแทนที่เราจะเอาสแลนเราก็ก็ใช้ ของเราที่มีอยู่แล้วนะครับจะได้ประหยัดนะครับเป็น ประหยัดอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นช่วงของมันออกลูกออกดอกนี่อีนูนบางท่านอาจจะไม่ไม่รู้จักนะฮะ อ พอต้มไปรสชาติมันก็ออกขมๆนะอร่อยมากครับเป็นเป็นเอ่อ เป็นพืชเอ่อพืชป่าที่หายากนะฮะแต่เฮียโอก็ได้มาปลูก ไว้ในในสวนเฮียโอนะครับนี่ นี่กำลังออกดอกนะฮะออกดอกนะฮะ มันออกเป็นรุ่นๆนะฮะเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วหลายรอบนะฮะเนี่ยกำลังออกดอกดกมากครับ กำลังออกดอก เฮียโอจะเฮียโอไม่ ทำอินทรีย์นะครับก็คือใช้ปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกแล้วก็มีขี้ลำพวนนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดนะฮะเป็นการ ไล่แมลงนะครับ อันนี้เป็นตะกร้าผลไม้ที่เขาทิ้งแล้วนะครับอันนี้เป็นได้ได้มาฟรีๆนะครับ นะฮะ ตะกร้านี้เฮียโอขายขายยี่ยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบห้าบาท ท่านตัดแล้วท่านตัดแล้วรดน้ำมันก็ขึ้นมาอีกนะครับ ได้หลายรุ่นนะครับอันนี้เป็นผักชีนะครับแล้วมีหลายท่านมาซื้อซื้อช่วงปีใหม่นี้ก็คือซื้อไปฝากญาติ ไปฝากญาติก็คือเอ่อเป็น เป็นของขวัญก็คือเป็นเป็นผักสดนะฮะเราจะปลูกเป็นรุ่นๆนะฮะไปขายที่ตลาดนัดแล้วก็ อ่าเฮียโอจะวางขายหน้าบ้านวางโชว์หน้าบ้านหนึ่งหนึ่งได้โชว์หน้าบ้านสวยงามและสองลูกค้ามาเห็นก็ได้ทาบทามว่าขายไหมเราก็ขายนะครับเราขายเราทำไล่เป็นรุ่นรุ่นผมขายมาแล้วสองเดือนมีมีมีหลายคนก็บอกว่าเอาเฮียโอทำขายพอพอหมดรุ่นเขาเอาไปปลูกแล้วเขาก็ไม่มาซื้ออีกไม่ใช่เลยครับผมทำมาแล้วสองสามเดือน ซื้อไม่หยุดแล้วครับปริมาณการซื้อวอลลุ่มการซื้อเท่าเดิมนะฮะนี่เป็นมะเขือตอแหลนะครับมะเขือเจ้าพระยาอันนี้เป็น อ่าเป็นเป็นเป็นพริกจินดานะครับอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ ก็คือที่ผ่านมา ที่เฮียโอคิดทำตัวนี้เพราะว่า ปีนี้ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่น้ำเหลือเฟือเยอะมากเฮียโอปลูกอะไรก็ตายหมดแล้วเฮียโอเป็นคนที่แบบ ขายของก็คือไปซื้อผักเช้าหนึ่งซื้อเยอะมากเมื่อสี่ห้าปีที่ผ่านมา ให้เจ๊ก็จ่ายตลาดวันละเจ็ดเจ็ดพันบาท แต่สองสามปีที่ผ่านมาไอ้ปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นบาทแต่ปีนี้หมื่นหมื่นสองพันบาท ก็คือค่าจ่ายตลาดไอ้ไอ้พวกผักสดนะฮะปีนี้แพงมากครับผักนอกจากแพงแล้วหาไม่ได้ด้วยโดยเฉพาะผักบุ้งนี่แพงจริงๆขึ้นลงขึ้นลง แบบตามไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นเฮียโอ๊คก็เลยว่าในเมื่อมันลำบากอย่างเงี้ย ก็เลยลองสืบดูว่าโอ้ทำไมมันเราต้องทำเองใช่แล้วก็คือเฮียโอ๊คก็มาหัดเพาะกล้าพันธุ์ก็คือเพาะใส่ถาดแล้วก็มาปลูกมาลงกระถางแล้วขายตะกร้าไอ้ ขายถุงละสิบบาทครับ
จากการประสบความสำเร็จในชีวิตของเฮียโอนายยศพลจอกแก้ว นับเป็นบทพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่าเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อครอบครัวและส่วนรวม หากรู้จักคิดใช้อยู่กินอย่างพอเพียง ชีวิตก็ดำรงได้อย่างยั่งยืนมั่นคง ภายใต้สภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยอย่างเช่นทุกวันนี้ ประนนไม้หอมทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน